วันนี้ Chillax Podcast นะครับจะพามาดูบ้านที่ New Zealand นะครับว่าเป็นยังไง บ้านหลังนี้นะครับ ราคาเท่าไหร่ 50 ล้าน แต่ถ้ารวมพื้นที่หมดนะครับประมาณ100 ล้านกว่าบาทนะครับผมเราไปดูกันว่าบ้าน New Zealand อ่ะ50 ล้านเป็นยังไง พี่บอสได้มีโอกาสคุมโปรเจกต์บ้าน ตั้งแต่เริ่มต้นแบบนี้ จนถึงแบบนี้ และถึงแบบนี้ บ้านใกล้เสร็จแล้ว เราไปดูกัน โอเคประตูนี่ประตูนะฮะเป็นแบบคีย์การ์ดนะครับผมใช่ไหมคีย์การ์ดต้องใช้คีย์การ์ดปะ
อืม เขาเรียกว่า digital door lock
ใช่
ใช่ใช่คีย์การ์ดแล้วก็มี password ได้
คีย์การ์ด password ได้ด้วยครับ
วันนี้ลมเย็นมาก
สุดยอด
สวยอะ
speaker Bose speaker wireless speaker หมดเลยแล้วก็
ไหนนี่เหรอ
ใช่เนี่ยครับสี่ตัวเฉพาะ living room นะสี่ตัว
ไอ้ speaker เหรอพี่
ใช่นี่ speaker
คือต่อบลูทูธได้ด้วย
อันเนี้ย
ต่อบลูทูธได้เลยครับ
อันนี้แกว่ามาจากความต้องการส่วนตัวของผู้สร้างนะ
ใช่ใช่ชอบฟังเพลงนะครับก็เลย
บลูทูธติดในบ้าน
ติดในบ้าน
ใช่
Oh my god
คือจะมีตัวนี้บลูทูธแล้วก็มีพวก alarm ใช่ไหมเวลาเปิดประตูเนี่ยถ้าเราไม่ใส่
amazing
password ก็จะร้องเป็น wireless speaker เหมือนกันก็ alarm เป็น
อืม
ว้าว
wireless กล้องก็เป็น
อืม
wireless ส่วนใหญ่จะใช้ wireless เพราะไม่ต้องเจาะเยอะ เอาไปดูฝั่งนู้น นี่เข้ามาห้องครัวอยากโชว์นิดนึง หินอ่อนนะครับ หินนี้ก็สั่งมาจากอิตาลี หินนี้อย่างเดียวประมาณล้านบาทก็50,000ดอลเนาะ
จริงเหรอทำไมพี่สั่งแพงจังอะ
ใช่ เพราะว่าคิดว่าอันนี้มันเป็น center point ของบ้านนะเนาะทุกคนก็เลยคิดว่าเราต้องลงทุนกับมันหน่อย
มาจากอิตาลีเหรอ
ใช่หินนี้จากอิตาลี
หินอ่อนนี้ล้านบาท
แล้ว 50,000ดอลอ่ะเนี่ยเซ็ตเนี่ย50,000 ดอล
Oh my god
มันแพงไปอะ
ใช่ เพราะว่าก็ขายบ้าน 2ล้าน5อันนี้แค่ 50,000เอง
โอ้ เชีย
ทุกอย่างก็ใช้ของ Miele ถ้าดูห้อง
ไม่เอาอันนี้ลดราคาได้ไหมคะ
อันนี้ของพรีเมียม
ของก็ของพรีเมียมเรามี Island Range Hood ยังไม่ติด
หนึ่ง hood ไหน hood ไหน hood
เพราะว่าติดทีหลัง
พี่ปลั๊กอันนั้นเสียบอะไร
ใช่ก็ hood น่าจะเป็น
อ๋อ ตรงนี้จะเป็น hood นะครับทุกคนท่านผู้ชม โอเค
คือตอนดีไซน์นะก็บอก architect ว่าแบบอยากได้ open plan ใช่ไหมเนี่ยก็เลยได้
ครับพี่
open plan เลย
ครับ อันนี้พี่บอสนี่ sink ครับ sink
นี่ sink ใช่ แล้วก็ dishwasher ทั่วไป อันนี้ก็ธรรมดา
dishwasher
อันนี้ห้อง
อันนี้คือ dishwasher ที่ล้างจานนะครับ
ใช่ บ้านฝรั่งเขาจะชอบมีแบบเหมือนเขาเรียก pantry room อะเนาะ ไว้เก็บอะไรรกๆ ingredients ต่างๆbreakfast
ครับ ครับ
อะไรเงี้ย ก็ยัดไปข้างในแล้วก็ปิดประตูได้
ครับพี่
อันนั้นเขาเรียกว่า Waiotaki Park
ครับผม
จริงๆแถวเนี้ยมันเป็นdevelopment land ใหม่ ที่แต่ก่อนเป็น state houses เนี่ยฮะบ้านค่ะแต่ก่อนจะเป็นบ้านอย่างนี้เยอะ เพราะว่า government อ่ะเขามาช่วยสร้างปัญหาของ housing crisis ก็ให้คนมาอยู่ และหลังๆ เหมือนที่อยู่ไม่พอเขาก็เลยต้องให้private developer เข้ามา develop ต่างๆนายพี่ก็เลยซื้อ
อ๋อ
section นี้ไว้ แล้วพี่ก็เลยได้โอกาสทำ
ครับคือบ้านที่ทางรัฐบาลเขามาซื้อบ้านเก่าๆไว้อะพี่ แล้วก็
ไม่รัฐบาลมันเป็นที่ของรัฐบาลอยู่แล้วแต่ก่อนอะแล้วเขาก็สร้างเหมือน
ครับ
state homes
อ๋อ มาพัฒนาพื้นที่แถวนี้
ใช่มาพัฒนา มาให้คนอยู่แต่ก่อนแล้วเขาก็มันเก่ามากแล้วไงเขาเลยต้องคืนเขาคืนให้เหมือนคนมา
ให้คนอยู่ อ๋อ ครับ ใช่ คือที่นี่คือมีสองหลังใช่ไหมพี่ บ้านที่นี่
ใช่ครับ นี่สองหลัง อันนี้พื้นที่ 900 กับ 4 ตารางเมตรนะครับทุกคน
ครับ
ทาง section
แล้วนี่พี่บอสอ้ำเห็นนั้นน่ะเป็นแผ่น
บ้านหลังนี้
อันนี้คือแผ่นอะไรพี่
อันนั้นนะครับ
แผ่นโซลาร์เซลล์ป่ะ
ใส่โซลาร์เซลล์ใช่ครับ
โอ้มีโซลาร์เซลล์ด้วย
โซลาร์เซลล์ใช่ติดโซลาร์เซลล์แล้วถ้าลงไปตรงนู้น โซลาร์เซลล์ก็จะลิงก์ไปกับตัว EV charger เพราะว่าตอนนี้ทุกคน electric car ก็
โอ้ยมี EV charger ด้วย
ใช่เผื่อ EV charger ไว้เลยในอนาคต
ท่านผู้ชม มีที่ชาร์จรถไฟฟ้าด้วยครับ
ในตรงนั้นครับ อันนี้จริงๆยังไม่เสร็จนะ เราจะมีหลังคาออกมาอีกกำลังทำอยู่อีก 10 week จะเป็นเหมือนแบบ
ครับ
automatic ครับ sunroof ประมาณนี้
ครับพี่
ตรงนี้
ว้าว
นะแล้วก็ตรงนี้เป็น glass วันจันทร์มาอีก 2 วัน
ว้าว
ก็จะเป็นแก้วกระจกหมดเลยฮะใช่กำลังทำอยู่ขอเวลาอีกนิดนึง
อันนี้ห้องน้ำว้าว
เผื่อแบบเนี่ยดูกระจกนะ
อุ้ยอลังการมากอ่ะ
ใช่
อันนี้กี่บาทนะพี่อันเนี้ยบานปลายเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้เจ้าของบ้าน
อันนี้ไม่แพง
อันนี้เจ้าของบ้านเขาซื้อเอง
เอาซื้อเอง
ใช่ แต่ก็อยู่ประมาณ 500-600 ดอลนะหมื่น
ว้าว
หนึ่งนะที่นี่
ห้องน้ำสวยนะพี่คือแบบมีแบบวอลเปเปอร์เอ้ยนี่เป็นหินอ่อนใช่ไหมเฮ้ยหินอ่อนแท้
ใช่ หิน ใช่ เจ้าของบ้านเขาก็ลงทุนนะ หินพวกนี้ก็จากอิตาลีเหมือนกัน
ว้าว
Italian tile คือถ้าไอ้พวก tile แพงๆสังเกตได้ลายมันจะไม่ซ้ำกัน
ครับ
เห็นไหมครับลายมันจะไม่ซ้ำกัน แต่อันนี้เขาจัดการเอง ทั่วไป อะเนาะ
guest room
เข้ามาดูมา
คือห้องรับแขกครับพี่
ใช่ครับโอเค
ผมมีห้องน้ำด้วยครับ
ก็เหมือนกัน ใช่ใช่อ๋อ ข้อพิเศษบ้านหลังนี้ที่แบบคนไทยอาจจะไม่ค่อยติดก็คือ underfloor heating ทุกห้องห้องน้ำห้องที่นี่ทุกห้องจะมี underfloor heating เข้ามาดูนี่ก็ได้ครับ
Underfloor heating คือให้ความอุ่น
นี่
เอ้ย ให้ความร้อนใช่ไหมให้ความอุ่น
ใช่ เนี่ยครับ เราติดของยี่ห้อ Warm Up ใช่
Warm up อ๋อ
แล้วก็จะสามารถเลือกอุณหภูมิได้ว่าเท่าไหร่เปิดวันไหนชั่วโมงเท่าไหร่กี่ชั่วโมงเนี่ยครับนะ
ใช่
อันนี้ก็ฮีทป่ะพี่
heat อันนี้ tower heater ก็เป็นที่ตากผ้าครับ
ครับ
ที่ตากผ้าหนูนะ
ใช่อันนี้คือแบบเอาไว้แบบตากผ้าขนหนูเวลาแบบเปียกๆเนี้ยมันจะมีไฟฟ้าทำให้ร้อนทำให้แห้งเร็วด้วย
ใช่ ใช่
ใช่
เพราะที่นี่เวลาหน้าหนาวมันไม่แห้งผ้าครับ
ใช่ไม่แห้งใช่แล้วตอนหน้าหนาวนี้แบบพื้นจะเย็นมากนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
แต่เขามีที่ให้ความร้อน
ใช่
very good
ดูกระจกอ่ะนี่
กระจกสวยมากโหมีรูด้วยนี่มี
จิ้มจิ้ม touch screen ดูคร่าวๆไปบ้านหลังนู้นเลยไหม
ลงรถไปลงรถพี่ลงรถอ๋อ
ลองลงรถหรอได้ลองนะเฮ้ยลื่นโอ้โหหล่อลื่นอ่ะ หล่อเล่นหล่อเล่นไปลุกลุกลุก
โอเคครับ หลังแรกเสร็จแล้วครับ พาไปดูหลังที่สองนะครับผมหลังที่สองนี่หลังที่สองไปดูกัน
สองหลังสอง Let's go
อ๋อ นี่คือที่กลับรถใช่ไหม
ชายคาถ้าก่อนอย่างเงี้ยแผนอย่างที่บอกแผนเขาบางทีไม่ได้สเปคไว้หมด อย่างชายคาเขาก็ไม่ได้สเปคว่าพื้นจะเป็นอะไร แล้วก็มาเสริมคอนกรีตแล้วดับปูกระเบื้องเอา
ครับ ครับ ครับผม
ครับผมคือตัวนี้เป็น smart เหมือนโมเด็มอะครับเหมือน internet box อะ
ครับ
เราก็สแกนแล้วก็เข้ากับแอป แล้วเราก็จะดูได้ว่าวันหนึ่งอะมัน convert power จากแสงอาทิตย์อะเข้าบ้านเราเท่าไหร่ แล้วเราใช้ไปเท่าไหร่ แล้วก็ต้องทิ้งไปเท่าไหร่
ว้าว ว้าว
ครับเพราะพลังงานทั้งหมดที่เรามาจากโซล่าร์มันไม่สามารถเอามาใช้ได้หมดนะเพราะมันจะเกินมันก็จะต้องทิ้งไปส่วนหนึ่งเอามาใช้ได้ส่วนหนึ่ง
ว้าว ส่วนพลังงานที่เราไม่ใช้นะครับ เราก็สามารถเอาไปขายให้กับรัฐบาลได้ เยี่ยมไปเลย
แต่ทรงบ้านหลังนี้มันจะออกยาวเมื่อกี้จะออกกว้าง ใช่ครับแล้วก็เหมือนเดิมอุปกรณ์ก็มีเลขเหมือนกันหมดหลังนี้ใช้แก๊สหลังนี้ใช้ induction แล้วก็มี range hood ถ้าอยากจะดูว่าห้องประมาณไหนมีรูป ถ้าบ้านหลังเราจะแปะรูป จริงๆก็ขึ้น
อืม
render ให้คนดูดูก็ได้นะมีไฟล์อยู่
ใช่ เดี๋ยว เดี๋ยวขึ้นภาพมานะครับ
ขึ้นภาพให้เราทำ
ติ้ง
render ไว้ก่อนสร้าง
สวยงาม
ห้องนี้ก็เหมือนกันมาดูเลย speaker จริงๆก็มีตอนแรกเขาเจาะรูไปแล้ว ซื้อผิดตัวบ้านหลังนี้ speaker เลยใหญ่กว่า
โอ้โห
ใหญ่กว่าใช่ครับ
นี่พี่บอย speaker นี่ยี่ห้ออะไรพี่
ของ Bose หมดเลยครับ
ของ Bose
ที่นี่ใช้ของ Bose หมดเลย
จริงเหรอเพิ่งรู้
จริงครับ
มาดูวิวบ้านหลังนี้ไหม
ไป
สาเหตุ
ดูวิว
ที่ชอบบ้านหลังนี้นะ
เฮ้ยไม้สวยนะ
ใช่
เฮ้ยไม้สวยบอส นี่ต้องมาบาร์บีคิวบ้านบอสเนี่ย
ใช่มันเลย นี่ดูวิวทะเลโชว์
ดูวิวชอบวิวทะเล
โอ้ก็น้ำนี่เราก็มา
พอไหมอ่ะ
reuse นะจาก rain water
เฮ้ย
คือน้ำเนี่ยเขาเรียกว่าระบบ charge up หลังคาเพราะว่าบ้านเราเนี่ยหลังคาใหญ่มากเห็นไหมครับ
ครับ
หลังคาสองชั้นแล้วใหญ่ใหญ่แบบใหญ่มากอะถ้าเทียบกับบ้านคนอื่นนะครับ
ใช่
มันก็เป็นกฎหมายของที่นี่ด้วย แล้วก็ด้านประหยัดน้ำด้วย คือน้ำฝนทั้งหมดอะจะลงมาในแทงนี้ แล้วเราก็ไป reuse แต่
แล้วน้ำลงทางไหนอะพี่
ลงทางมันมีท่อเห็นปะจากเห็นปะนั่นอะ pipe อะ down pipe อะแล้วมันก็มาเข้าแทง
แล้วน้ำจะสะอาดพี่
แล้วมันกรองไงอะพี่
มัน
เออ
ไม่ต้องมันกรองส่วนหนึ่งอะแล้วน้ำพวกเนี้ยมันจะเป็นท่อม่วงคือใช้สำหรับ flush toilet แล้วก็เหมือนแบบในห้องน้ำเท่านั้นไม่ใช่น้ำกิน
อ๋อ อืม อืม
โอเค
แต่พวกน้ำกินน้ำอาบอะ
กินนี่จุกๆเลยนะ
ถ้ากินก็น่าอร่อย
เฮ้ยเราคือบอกว่าที่นี่น้ำกินนะครับเรากินจากก๊อกน้ำเลยนะ
ใช่ใช่
เราไม่ได้แบบกินจากขวดน้ำกินจากก๊อกน้ำเลยคือก๊อก
อืม
ใช่
น้ำนั้นน้ำสะอาดมากเปิดแล้วกินได้เลย
อืม
ไปเข้าข้างในดีกว่า
เฮ้ยข้างล่างคืออะไรอ่ะ
ข้างล่างก็เป็น
ทางออก
อันเนี้ยจริง ๆอันนี้
แต่ไม้สีสวยนะ
อืม
อันนี้เขาเรียกว่าไม้ kwila นะทุกคนไม้แข็ง เพราะว่าถ้าไม้อ่อนอ่ะ คือ brown outside pink inside
เออ แข็งนะ
แข็งจริง
มากฎของที่เนี่ย brown outside แปลว่าถ้าไม้แข็งอ่ะ เวลามันโดนแดดโดนน้ำมันจะอยู่ก็มันจะเป็นสี brown แล้วไม้ที่เขาใช้สร้างบ้านอ่ะ
อ่า
ที่นี่จะสร้างบ้านด้วยไม้นะ ถ้าเป็นที่ไทยเขาเหมือนเรียกว่า prefab home
โอ้
ก็จะเป็นสีชมพูครับผมใช่จะเป็นคานเหล็กแล้วก็ไม้เติมสีชมพู ตอนมาแรกๆมันจะแดงมาก แต่พอโดนแดดโดนอะไรมันจะออกทองๆหน่อยก็จะสวยครับ
สวยอันนี้ไม้พันอะไรพี่
อยู่10 ปีเอาแลกเกอร์มาทา
คือล่า เซตนี้อะประมาณ200,000ค่าไม้อย่างเดียวนะ แค่ไม้อย่างเดียวประมาณ8,000ดอลลาร์แค่ไม้นะไม่
อืม
200,000
รวมก่อสร้างนะ ไม่รวม
200,000 ดอลเหรอพี่
200,000 บาทดิ
ต้องเป็นว่า
อ๋อตกใจ
ประมาณ8,000 ดอลใช่
จริงๆแก้มชอบกระเบื้องแบบนี้มากกว่าหินอ่อนนะ
ใช่ไหมพี่เออ
แก้มว่ามันสวยกว่า
อันนี้ เลือกเอง
ในสายฉีดตูดอะ
ไม่มีเอ้ย
ไม่มีท่อสำหรับ
มีแต่ชื่อตัวอยู่นี่
นี่พี่บอสเขาขาดสายฉีดตูดไม่ได้นะคะทุกคน
ไม่ปกติบ้านที่นี่อ่ะไม่มีใส่เช็ดตูดนะฮะเขาจะใช้แบบ
ใช่ ทิชชู่
ทิชชู่
ทิชชู่เช็ดตูดเอาไม่ค่อยใช้เช็ดตูด
ใช่ เป็นไงล่ะพอโควิดทีอะทิชชู่หมด
แต่แก้วเห็นท่อสำหรับสายแล้วนะคะ
เออชอบเนี่ย
ท่อสายฉีดตูด
เฮ้ยอันนี้คืออะไรฮะอ๋อที่ดูดกลิ่น
ดูดกลิ่นใช่ฮะนั่นคือ
อ๋อดูดกลิ่น
เวลาถ่ายหนักถ่ายเบา
บ้านนี้จะเสร็จเยอะกว่าบ้านนู้นนิดนึง อันนี้ห้อง guest room ครับ
ห้อง guest room นะครับ
ทุกห้องมีที่อาบน้ำหมดเลยอะค่ะ
อ่า
ใช่
ใช่ ห้องมีที่อาบน้ำ
ดีนะ
เฮ้ยห้อง
แล้วก็ underfloor heating ทุกห้อง ใช่ LED นะครับ
LED ด้วยอันนี้คือห้องเก็บของ
ไม่ห้องเก็บเสื้อผ้า
ห้อง
ห้องเก็บเสื้อผ้า
ครับ
เฮ้ยห้องเก็บเสื้อผ้าของ guest room นี่ใหญ่กว่าห้อง master เนี่ย
นะฮะเดี๋ยวไปดู master ข้างบน
เฮ้ยสุดยอดเลยว่ะพี่บอส
อันนี้ห้อง master
ห้อง master นะครับ
นี่เรามีกระจก เพราะว่าอันนี้จริงๆเปิดได้เลยนะครับ ใหญ่มันก็จะมีกระจกขึ้นมา
ห้อง master นี่พี่บอสอยู่คนเดียวปะเนี่ยหรือว่าอยู่กับสาวๆ
ไม่ อันนี้
อยู่กับสาวๆ
ถ้าใครอยากมาอยู่บ้านนี้ติดต่อได้นะครับเบอร์
โสด021
021
จุดจุดจุด
เดี๋ยวมีกระจกแล้วก็โต๊ะทำงานตรงนี้ทีวี
ว้าว
ก็ดูวิวดีเหมือนเดิม หลายๆห้องไม่มีก็คือ walk in closet อันนี้จะเป็นแบบ walk in เลยนะ เป็นแบบ slide แล้วก็ walk in เข้ามาเลย
Walk in closet ครับท่านผู้ชม
ใช่
ไม่ใหญ่นะ
เฮ้ยใหญ่อะโทษนะครับ
แล้วก็ double ทุกอย่างจะเป็น double ห้องนี้นะครับ
เฮ้ยใหญ่มากนะดูดิ เดินแบบสบายแหละเดินสองคนยังได้เลยโอเคต่อไป
ไหนขอชมห้องน้ำหน่อย
เป็นห้องน้ำ
ห้องน้ำมันจะก็อันนี้ก็เป็นคอนเซ็ปต์
จ้ะ
his and her เหมือนกันครับ
His and her อ๋อใช่ครับ
021 จุดจุด
ใครโสดนะครับมาติดต่อไอ้บอสได้นะครับนี่ His and her
จริงๆ อันเนี้ยคิดอยู่เมื่อคืนอะลืมไปอย่างหนึ่ง
ลืมอะไร
ลืมชักโครกนะถ้านั่งหันหน้ากันสองต่อหกน่าจะอิน
His and her
เราเล่นเราเล่น
021
เฮ้ยแต่ห้องน้ำนี่
ห้องน้ำเลื่อนได้
มีสองอุ้ยเลื่อนอุ้ย มีสอง คน
shower
อ๋อ his and her
His and her ฮะ His and her นี่วัดว่านะดูนะผู้หญิงไง
ใช่
ทำไมต้องแยกกันเหรอพี่
อ้าวอันเดียวกันก็ได้นะ
อ้าวก็ต้องแยกกันดิเนี่ยสองฝั่งเห็นไหม
เหรอ นี่คือเก้าอี้วัดอาบน้ำใช่ไหมนั่งอาบน้ำได้
ใช่ไม่ใช่หรอก อันนี้ที่วางขาเห็นไหมขัดขาได้
อ๋อ อาบแล้วก็คุยกันพี่บอส
เออใช่เนี่ยวางขา
ฮะที่วางขา
ทำที่วางขาไว้
มันมีที่วางทำไมที่มีอันเดียวอ่ะที่
ไว้ขาเออ
อันนี้ไม่มีเหรอ
ทำไม่อยากทำแล้วเหนื่อยทำคนเดียว ประมาณนี้นะทุกคน ทุกอย่างเป็น soft close จริงๆคอนเซ็ปต์ที่เนี่ยคือห้องน้ำห้องครัวพี่จัดการเองหมดเลย
สวยพี่บอส ครับ
คือผู้รับเหมาจะทำโครงให้พี่อย่างเดียวแล้วพี่ก็เอาคนมาลงเองทั้งเลือกกระเบื้องทำห้องน้ำทำทุกอย่างเลยจะทำเองหมดเขาจะปล่อยให้พี่ทำก็เลยโอเคนะ
อืม
พี่บอสฉาบปูนเองอย่างนี้เลยเหรอ
บาบาบา <laughs> แล้วก็ไปจ้าง tiler มาทำแล้วเราก็ไปเลือกร้านกระเบื้องแล้วก็ไปเลือกกระเบื้องแล้วกระเบื้องมาส่งใช่ไหมแล้วก็ plumber ก็มาติดต่อพวก toilet พวก basin ให้เราใช่เท่านั้นเองก็เลยไม่ค่อยมีอะไรมาก
ที่นี่มีกี่ห้องนอนนะคะ
บ้านสองหลังเลยครับสี่ห้องนอนสามห้องน้ำแล้วก็สอง living
ปะ
ไปขึ้นไปดู
อุ้ยปังเวอร์เสียงกล้องนะครับผม
เออ มาดู อันนี้ master bathroom เมื่อกี้ master bedroom ฮะ
ว้าว
ใช่
โอ้
อันนี้ master bathroom นะครับฮะ
อันนี้ไว้แชร์เหรอ
ใช่ อันนี้ไม่แชร์ อันนี้เป็น ใช่อันนี้แชร์ของอีกสอง
ของใครอ่ะ สองคน
ห้องนอน
ใครมีไม้พายมั่งพายเรือ เฮ้ยบอสนี่เป็นแบบที่แช่อาบน้ำใช่ไหม
โอ้โห
ใช่ครับ นี่แชร์อาบน้ำ
สุดปัง
สะอาดปะเนี่ยไอ้บอส
ก็ยังไม่ได้ใช้ก็ต้องสะอาด ใช่
อุ้ยแต่แบบ
waterfall ใช่
พื้นที่
กระเบื้องไง
กระเบื้องบานปลายที่กระเบื้อง
กระเบื้องไม่บานปลายนะโชคดีมากคือแบบได้เจอคนช่วยที่ดีอ่ะกระเบื้องนี่ถ้าซื้อไม่เป็นนะ
อืม
แค่แผ่นเดียวเนี่ย40-50 ดอลเลยนะ
โอ้ย
พอดีได้คนช่วยหา
เป็นพันเหรอพี่
แล้วนี่เซ็นเซอร์โชว์เขาหน่อยนี่
ไหน
นี่แก้ม
นี่นี่
เอ๊
เซ็นเซอร์นี่
ติด
ที่นี่แบบมีแบบเรียกว่าอะไรอะ ฟังก์ชันเยอะเนาะ
ก็พอค่อยๆใส่เข้าไป
นั่นแหละวิวนะอันนี้คือวิวห้องนะฮะเห็นทะเลนะฮะ สุดยอด บ้านพี่บอสนี่ คือแบบพื้นอย่างแก้มพูดอะพื้นสวยนะพื้นไม้อะไรเงี้ย
พื้นเราใช้ของ Jacobsen
Jacobsen
Jacobsen นะครับไม้เป็นสีโอ๊ก Engineer
ครับ
15 มิล
15 มิลนะฮะ
ใช่
สวยพี่บอส
ใช่ครับก็พื้นอย่างเดียวก็ประมาณล้านกว่าบาท เฉพาะพื้นนะพื้นเฉพาะพื้นไม้นะ
อันนี้พื้นจริงเหรอพี่
นี่พื้นไม้จริงใช่ครับไม้โอ๊ก
ไอ้ไม้จริงเหรอ
กระจกที่นี่เป็นแบบ double glaze ใช่ไหมพี่คือแบบสองชั้น
ใช่ ใช่ด้วยความที่ New Zealand อะนะ weather เขาค่อนข้าง tough นะทุกคนคือกระจกเขาจะสองชั้นเพื่อกันลมนี่จริงๆตอนนี้ที่เราถ่ายลมแรงมากนะทุกคนถ้าที่ไทยนี่คือเสาไฟถล่มแล้วมั้งเนี่ย
สองชั้น
ใช่ สองชั้นหมดนะแล้วก็ อันนี้เราก็ใส่กัน UV แล้วก็กันแสงเห็นว่ามันจะออกข้างในมันจะรู้สึกอบมันจะไม่ร้อนมากเพราะว่าเรากัน UV ไว้
ครับ ว้าว
0.5 และนี่ก็เพราะว่าเติมนู่นเติมนี่บานปลายไปประมาณ 40,000 ดอล แค่บานปลายนะทั้งเซ็ตแต่สองหลังนะครับบอกก่อน ผู้รับเหมาจ่ายไปแล้วเท่าไหร่ไม่รู้แต่มาเบิกเพิ่มอีก 40,000 ดอลเฉพาะค่ากระจกเพราะว่าบานปลาย
อ๋อ ครับต้องบอกทุกคนก่อนว่าอันนี้มันคือ
เพราะเรา tinted glass เขาเรียกว่า
ใช่
tinted glass
อันนี้เป็นแบบ double glaze นะครับคือแบบสองชั้นคือมันจะกันลมกันเสียง
ใช่กันเสียงด้วย
ใช่คือเสียงเราจะไม่ออกไปข้างนอกแล้วก็เสียงข้างในก็จะไม่เข้ามาแต่การลมนี่คือสำคัญที่สุดเพราะว่าลมที่นี่ลมแรงแล้วแบบมันจะหนาวช่วง
ใช่
winter นะครับช่วงหน้าหนาวเลยถ้าไม่มีถ้าเป็นแบบเป็นชั้นเดียวเงี้ยมันจะหนาวมากๆเลยแต่สองชั้นมันกันได้
แต่ถ้าเป็นชั้นนี้มันได้ยินเสียงอะตุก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 
ใช่เราก็เลยติดลำโพงอันใหญ่เพื่อ
โอเค
กลบเสียง
เพราะเรามีกระจกสองชั้น
พี่ว่าโชว์ลำโพงไม่ได้เหรอ
ไว้ปาร์ตี้ ไว้ปาร์ตี้ ก็เมื่อกี้เราได้พูดถึงด้าน finance ด้านการก่อสร้างกันไปแล้วทุกคน ก็อยากจะแชร์ประสบการณ์และให้กำลังใจกับหลายๆคนที่กำลังสร้างบ้านอยู่นะแต่วัย30 ต้นๆที่ยังไม่ค่อยมีประสบการณ์เยอะเหมือนบอสเนี่ยว่า ไอ้ปัญหาเนี่ยเราต้องเจออยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็อยากให้ทุกคนสู้ๆแล้วก็ ให้ always think that มันจะมีฟ้าหลังฝนเสมอนะแล้วก็อย่าลืมนะแล้วมันก็จะมีฝนหลังฟ้า คือมันจะไม่มีทางสบายไปตลอดและถ้าเราสบายอยู่แสดงว่าเราอาจจะ miss อะไรไปบางอย่าง อย่างบอสเนี่ยบอสรู้ตัวเลยว่า ตอนทำ plan อะรู้สึกสบายคิดว่า architect ดูให้เรียบร้อย แล้วพอมาทำจริงๆอะเพราะว่าเราอะไม่ได้เข้าใจ plan ดีมาก ไม่ได้เข้าใจขั้นตอนมันดีมาก เราเลยมาต้องเหนื่อยกับการต้องวิ่ง วิ่งวิ่งตอนนี้ไงแล้วก็ดู contract builder เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ คือเราต้องดูให้ดีเราต้องทำให้ดีกว่าตอนกว่าเนี้ยตอนในตอนนั้นนะ ตอนนี้เราก็เลยต้องวิ่งหลาย ๆ เรื่องขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับ
สู้ๆนะครับผม
สู้ๆนะครับ
สู้ๆ สู้ๆสู้ๆ
ใช่ปะตอนนี้ก็